อันนี้จะเป็นชบาเมเปิ้ลนะคะ ชบาเมเปิ้ล เห็นไหมเอ่ย ก็ราคา พร้อมค่าจัดส่งนะคะ ทั้งต้นทั้งราคาค่าจัดส่งแล้ว สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ inbox มาใน Facebook Atom Home นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังมีดอกนะ เขาจะมีดอกช้านิดนึง เอ่อ จะมีดอกตรงข้างๆเนี่ย พอนั้นเขาก็จะร่วงหน่อยแล้วเนี่ย นะคะ ดอกเขาก็จะอยู่ตรงแถวๆขอบๆเนี่ยนะ เห็นไหม แล้วดอกเขาก็จะแทรกตามเนี่ยนะ ตามกิ่งตามอะไรนะ ต้นสูงอยู่นะ ประมาณสองไม้บรรทัด สองไม้บรรทัดได้ เนี่ยค่ะ ก็สั่งกันมาได้นะคะ ทั้งร้านนี่เหลือประมาณสามต้นแล้วค่ะ สามต้น เอ่อ รวมค่าจัดส่งแล้ว สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ โอนมาก็ส่งให้ inbox มาใน Facebook Atom Home นะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ ทิ้งที่ที่ติดต่อไว้ เดี๋ยวติดต่อกลับนะคะ ภายในเดือนตุลานี้เท่านั้นนะคะ เพราะเกินจากนี้แล้วเดี๋ยวจะหาไม่ได้ค่ะ กิ่งก็ไปชำต่อได้นะ เพิ่มมูลค่าได้อีกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ ใบเขาสวยนะ ไม่มีดอกเขาก็โชว์ใบได้นะคะ ชอบแดดค่ะ แดดครึ่งวันได้เลย แดดเต็มวันก็ได้นะคะ ถ้าต้นสมบูรณ์แข็งแรง อืม สวยค่ะ มีหลายกิ่งด้วย นี่นะคะ นี่ ดินก็ที่ใส่นะคะ ดินกาบมะพร้าวผสม ดินถุง จะเป็นดินลำดวนหรือว่า ดินลำดวนนี่จะหายากละ เป็นดินรองก้นถุงนะคะ ดินทั่วไปก็ได้ค่ะ ดินร่วนทั่วไป หรือไม่ก็ดินผสมนะคะ ดินถุงก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดเลย ปุ๋ยก็สูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือถ้าใครไม่อยากเสียเวลาในการใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ ก็ออสโมคอสสีเหลืองได้เลยค่ะ สูตร สิบสาม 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 ต้นหนึ่งนี่ก็ประมาณ สิบ เม็ดก็พอค่ะ เขาก็จะดูดซึมไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะแพงนิดนึง ออสโมคอส เนี่ยนะคะ ปุ๋ยขี้วัวก็ได้ค่ะ ถ้าปุ๋ยขี้วัวเนี่ยให้เยอะเขาก็จะบำรุงใบ ใบก็จะฟอร์มสวยนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกสีเลือดหมูเหมือนใบนี่แหละค่ะ ก็คล้ายๆดอกป๊อปปี้ดอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเขาพอเข้าหน้าหนาวเขาก็จะเริ่มออกนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ชบาเมเปิลค่ะ กำลังเป็นที่นิยม ได้ไปนี่แป๊บเดียวก็โตนะคะ แค่ระวังเพี้ยแป้งเท่านั้นเอง เขาจะเป็นเพี้ยแป้งง่าย ถ้าอยู่ในความชื้นเนี่ยค่ะ แดดไม่ถึงเป็นเพี้ยแป้งแน่นอน เราเอ่อเอาไว้ที่ที่แดด แดดส่องถึงหน่อย แดดครึ่งวันอะไรก็ได้ ถ้าสมบูรณ์แล้วก็แดดเต็มวัน ลงดินยิ่งดีค่ะ แต่ถ้าใส่กระถางกระถางใหญ่หน่อยนะคะ อยากได้กิ่งใหม่ต้นใหม่เนี่ยปักชำได้เลยค่ะ ตัดกิ่งไปปักชำได้เลยค่ะ กิ่งเนี่ยพอเขาโตไวเนี่ยตัดแล้วไม่ต้องทิ้งนะคะ ไปปักชำได้ เนี่ยค่ะ ราคาก็คุยกันได้นะคะ งั้นคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย